เปิดค่าเช่าสถานที่งานแต่งหมากคิมเบอร์ลี สมฐานะว่าที่เจ้าบ่าวเจ้าสาว มุ่งหน้าสู่ประเทศอิตาลี เตรียมตัวเข้าพิธีวิวาห์แล้วสำหรับคู่รักซุปตาร์อย่างหมากปริญและคิมเบอร์ลี โดยทั้งคู่ได้โพสต์เช็คอินที่ทะเลสาบโคโม สถานที่จัดงานแต่งเรียบง่ายสำหรับทะเลสาบโคโม หรือที่รู้จักกันดีคือเลสโคโม เป็นทะเลสาบที่ใหญ่เป็นอันดับสามรองจากอาดาและมาดริดอยู่ทางตอนเหนือของประเทศอิตาลีคู่รักหลายคนเลือกจัดงานที่นี่เพราะมีบรรยากาศที่สุดแสนจะโรแมนติก ลายล้อมไปด้วยธรรมชาติและน้ำที่ถูกตกแต่งออกมาเหมือนดังต้องมนต์สุดๆ และแน่นอนว่าสถานที่สวยงามขนาดนี้ ราคาค่าเช่าก็ไม่ธรรมดาแน่นอน ค่าใช้จ่ายในพิธีจะอยู่ที่ สามแสนสองหมื่นหกพันห้าร้อยห้าสิบห้า รูเบิร์ต หรือประมาณ หนึ่งแสนสองหมื่นสี่พันหนึ่งร้อยเก้าสิบสาม บาท แล้วแต่ว่าช่วงนั้นว่าค่าเงินอัตราแลกเปลี่ยนจะอยู่ที่เท่าไหร่ นับถอยหลังเริ่มต้นชีวิตคู่สามีภรรยาอย่างเป็นทางการสำหรับคู่รักซุปตาช่องน้อยสีหมากปริญและคิมเบอร์ลี่ ที่ตอนนี้ปักหมุดเช็คอินอยู่ที่ประเทศอิตาลีแล้วเรียบร้อย เตรียมเข้าพิธีวิวาห์กันในวันที่ สิบสี่ กันยายน ณ ริมทะเลสาบเลสโคโม ล่าสุดว่าที่เจ้าสาวคิมเบอร์รี่ให้อัปเดตภาพสวยๆ ที่ถ่ายด้วยฝีมือว่าที่สามีสุดหล่อ พร้อมแคปชั่นสุดตื่นเต้นว่า เป็นเมียใกล้จะได้เป็นสามีแล้ว โอ้โห คนจะเป็นเจ้าสาวออร่าสวย ออร่าสะพัดแบบนี้นี่เอง